มาแล้วครับมาแล้วครับ
ว่าหลุดเสียวหลุด
จับลึกครับจับลึก ดึงมาอีกดึงมาอีกดึงมาอีกครับจ่าต๋องโอเค วู้ฮู้ สุดยอดไปเลย
ไป
ขวัญเอ้ยขวัญมา สวยๆเลยครับ
มีคู่ตามมาไหม
มีไม่มีครับ
นะจะตอนไอโยอยู่นู่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามีก็
อุ้ยบอสครับบอสวู้ฮู้สุดยอดไปเลย ว้าว EGING Easy เดี๋ยวพี่พาไปตก อ๋อก็ตอนนี้สวัสดียามเช้าครับนะก็ มีสารถีนะนำทางไปนะวันนี้นะเราจะไปไหนกันครับนะ
เราจะไปลงเรือตกหมึกครับผม
ลงเรือตกหมึกนะ
วันนี้จะไปเรือ
เรือใครครับผม
จ่าต๋องครับผม
จ่าต๋องนะอ๋อที่เคยไปคราวที่แล้วนะในคลิปนี้ครับดูเด้งมาเนี่ย
แต่ว่า
วิ่งตามมาโอ้โหวิ่งตามแล้วกัดกัดเรียบร้อยโอ้ย โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้น โดนโดนโอ้โหโดนครับโอ้โหสู้ครับโอ้โหโอ้ยงัดครับงัดมาแล้วครับโอ้ยนี่หันมาครับ ว้าวสุดยอดไปเลยอย่างหมาน่ะไปกับวาสนาเนี่ยใช่ไหมหมันเสมออะไรเนี่ย
ครับผมแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนไต
เปลี่ยนไตนะ
ใช่จะเป็นไตคนใหม่
ไตคนใหม่นะ
ใช่
ไตจากไหนครับเนี่ย
น่าจะแถวกิโล10อะครับ
น่าแถวกิโลสิ
ไหนกิโล10
เป็นไตใหม่ไตใหม่
เป็นไตใหม่นะเป็นไตใหม่ชื่อไตอะไรครับ
สมตุ๋ยครับ
เฮ้ยไม่เคยได้ยินชื่อเลยครับผม
สมตุ๋ยเนาะ
ไอ้สมตุย
ไตสมตุ๋ย
อ๋อ สมตุ๋ย
โอเคโอเค ไปเดี๋ยวไปดูเรือไตสมตุ๋ยกันดีกว่า จัดไปครับผม let's go
ครับ
ไปลงเรือนี่เราต้องเตรียมอะไรบ้างครับเรื่องอาหารการกินเนี่ย
หลักๆก็เป็นข้าว
เป็นข้าวนะ
เป็นน้ำน้ำนุ่นน้ำครับโอ
น้ำนะ
้ น้ำดื่มแล้วก็พวก <coughs> เครื่องดื่มที่เราจะต้องกิน
พวกเครื่องดื่มชูกำลังเงี้ยนะ
ประมาณนั้นครับเวลาเรา
พวกรีเจนซี่อะไรเงี้ยนะ
กลางเรือแล้วมันแดดมันร้อนมันก็เสียน้ำ เสีย ของเหลวออกจากร่างกายเยอะต้องหา
อ๋อครับผม
ก็เตรียมน้ำแข็งด้วยจะได้สดชื่นน้ำแข็งแล้วก็โซดา
อ๋อแต่น้ำแข็งนะโซดานะOn the rock ได้ไหม
ไม่ได้
on the rock on the rock
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็พาท่านผู้ชมไปดูว่า ลงเรือเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างนะตอนนี้ก็เราก็เตรียมนะครับนี่ตัวอย่างนี่ครับ กระติบข้าวเหนียวนะสุดยอดไปเลยนี่แล้วก็มี ไก่ทอดนะอ๋อสุดยอดนี่เราก็มาเตรียมของครับตอนเช้าว่าลงเรือต้องเตรียมอะไรบ้าง รับทราบครับผมก็ เป็นช่วงสถานการณ์ ปลดล็อกคลายล็อกนะเราก็มา ตกหมึกกันนะเตรียมอะไรบ้างครับนี่ครับก็มี
หลักๆก็จะมี
เครื่อง
เรื่องยาแก้เมาครับ
โอเคยาแก้เมานะแล้วก็
แล้วก็เป็นพวกน้ำหวานแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะฮะ
โอเค
ก็จะมีนี่นะฮะ
มีอะไรครับผม แน่
มะม่วงนะฮะ
มะม่วงนะมะม่วง
แก้เปรี้ยวปากนะฮะ
แก้เปรี้ยวปากนะ
ตอนเมาเรือ
ตอนเมานะ
เวลาอ้วกจะได้มีอะไรออกมา
โอเคโอเค ไป วันนี้เราก็เลี้ยวเข้าสู่หาดนางรำนะ
ครับคันนางรอง
หาดนางรำหาดนางรองครับ
มี20 บาท นี่ครับ
ให้ทิปเด็กเหรอครับ
คือเสียค่า
อ๋อเป็นค่าเข้านะ คันละ20นะ
คันละ20 บาท
คันเบ็ดแล้ว
คันหลังเนี่ยครับ
แข่งแค่
เกาด้วย
ก็
ครับ
จ่ายค่า บัตรผ่านประตูนะ เราก็
หลงนี่เองเลยแม่ง
ถึงแล้วนะหาดนางรำนะ อันนี้ก็เป็นบริเวณโรงจอดรถนะครับลานจอดรถนะแล้วก็เดี๋ยวลงเรือตรงนี้ อันนี้เราก็ถึง หาดนางรำแล้วนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมา พอสมควรนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ
ไป
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เติมก่อนเลยนะกันเมาเรือนะ
ถูกต้องครับ
โอเคฮะเดี๋ยววันนี้ไปลุยกันนะ มากับทีม EGING Easy นะเดี๋ยววันนี้พี่พาไปตกครับผมนะไม่ใช่ใครที่ไหนครับเรือจ่าต๋องนั่นเองนะสวัสดีครับนะไปฮะวันนี้ บรรยากาศแบบนี้นะดูนะฮะ บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน การเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับคนที่เมาเรือเมาเหล้าโดยค้างคืนนะครับอันนี้ก็ สะกดไวอาก้าไปก่อน <laughs> 1 เม็ดนะ ไม่ใช่นะยาแก้เมาเรืออ่ะอันนี้ก็ส่งให้
เวลาโดนกาบเรือมันจะดังโป๊กโป๊กโป๊กนะ
นะพระเจ้า ดังโป๊กโป๊ก <laughs> นี่ฮะจัดไปก่อน1 เม็ดนะครับผมโอเค
ยาแก้เมาเรือกินไปก็
จะไปหำแข็งกลางทะเลครับผม
เอามองหน้ากันไม่ติดแล้วครับเนี่ย
<laughs> อันนี้เราก็เข้าสู่หมายแรกครับ เรียกว่าหมายอะไรครับไต
หลักกุญแจครับ
หลักกุญแจนะ
น้ำแรง
โอเคบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะพอถึงแล้วนะ
เลยไปไหนวะ
เราก็มากับไต๋สมตุ่ยนะครับผมนี่ไต๋สมตุ่ยพาเข้าหมายนะครับหมายแรกนะ ไม่ใช่ที่ไหนก็นี่ฮะหมายหลัก อะไรนะหลักกุญแจ โดนหมึกนี่แหละครับ
ไม่ปลอดครับ
ครูเอกโดนแล้วครับครูเอกโดนแล้วตัวแรกมาแล้ว ท้ายเรือมาแล้วครับ ใสสวยใสสวย3 นิ้วนะ
อ๋อโดนแล้วครับ มาเลยครับ
ตักหมึกนะครับมีหมึกตัวแรกครับมาแล้ว วู้ฮู้ใสสวย
ดูเรื่อง
นี่ฮะหมึกตัวแรกมาแล้วครับจะต้องโชว์หน่อยนี่ วู้ฮู้3 นิ้วนะโอเค
สายยังสวยครับ
ใสยังสวยครับผมตัวแรกนะวู้ฮู้หมานแท้หมานแท้ สุดยอดเลยครับมาอีกตัวแล้วนู่นโอ้โหใสสวย นู่นมานู่นแล้วครับ เรากำลังจะเปลี่ยนไอ้นี่เลยครับเปลี่ยนเบ็ดเลยครับ โอ้โหตามขึ้นมาเอานะครับ ตีตามไปดิครับล่องนี้ โอ้โหใสสวยครับตักหน่อยครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใสดีเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอดไปเลยครับใหญ่ครับใหญ่โทฟี่ โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับถ่ายรูปหน่อย วู้ฮู้ตัวบักเอฟบอกเลยระวังตกครับระวังตกทำไมน้ำมันจังครับ
สองตัว มี เดี๋ยวเราจะเอาใส่กระเป๋าไว้
หน้าเป๋า กองใหญ่
ดีผมใช้นีเวียไม่ได้ใช้โอเล
ไม่โอเลเลย ออยออฟบูราน
มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น นาเมกี้มาแล้วครับโอ้โหสุดยอดไปเลยครับแน่ โอ้โหได้คู่เลยนะ โอ้โหธรรมดา สุดๆไปเลย มาเรือไต่ตองมาจริงๆครับ หมานกันทั้งลังครับยกเว้นกูเนี่ย <laughs> ปีดเข้าหน้านั่นละนั่นดูแล้ว หมึกผมอยู่ไหน โอ้โหจะตองอย่างนี้ผมก็ตกได้ที่เกาะขามอ่ะ โอ้ สุดยอดอ่ะ
ดูโยด้วยครับ
ไม่ธรรมดาครับผม
จิกเกอรี่ที่นาให้เลย
โอ้ สุดยอดหนวดเดียวด้วย จิกกะลี่ 2.5 ทำงานเหรอเนี่ย 3.0 เหรอเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยครับ ยกเลยปึ๊ด โอ้จ่าต๋องโดนแล้วครับ สุดยอดเลยครับ ใจมันได้ใจมันได้
โยยังใหญ่กว่าตัวมีอีกอะ
ตัวมันเล็กว่ะครู มันยิง เมียกแตกเลยเมียกแตกเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
A few moments later.
ใช่ครับ มาแล้วมาแล้ว หมึกทิพย์ลอนหมึกทิพย์ลอน โอ้โอ้โอ้ อ๋อแล้วครับหมึกตัวแรกของน้องอ้นครับ
เปิดตัวทางการนะครับเรา
ใช้สวยเลยครับ ใช้สวยเลยครับ
ใส่ตัวมีคู่ตามมาไหมหยอดลงไปหลัง
มีไม่มีครับ
นะจะตอนไอโยอยู่นู่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามีก็สัตว์สวด
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ สวยพี่สวยสายใหญ่อะบอกเลย โอ้โห ยอดไปเลยชิคารี่ทำงาน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นู่นครับสองครับไต่ตองก็โดนครับ
มันยอดมาก
อุ้ยบอสครับบอสโอ้โหสุดยอดไปเลย ว้าว นี่ครับโอ้ยบอสทำงานฮะสีใหม่ฮะ โอ้โห ตัวอย่างโตเลยฮะ เอาน้ำดำออกก่อน
บีบตัวไปแล้วครับ
บีบแล้วครับบีบแล้ว โอเคครูถ่ายให้หน่อย มีกล้องไหม นี่ฮะดูข้างหลังบักเอฟบักเอฟเลยนะ เดี๋ยวนะครับ โอ้โหมาอีกแล้วครับของไตตองครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ จับลึกครับจับลึก ดึงมาอีกดึงมาอีก
จัดออกไปทางหัวเรือได้ครับ
ดึงมาอีกครับจ่าตองโอเค วู้ฮู้ สุดยอดไปเลย ขวัญเอ้ยขวัญมา สุดยอดเลยครับ วู้ฮู้ ให้ธรรมดานะไต่ตองนะมาเรือไต่ตองได้สนุกนะไม่ใช่ฮะเรือไต๋สมตุ่ย มาบอกเลยไต๋สมตุ่ย โอ้ยโดดโดดโดดครับโดดโอ้ยมาแล้วครับกระดองครับใสสวยครับ ติดหนวดมาเลยครับ ไฮโลครับ ชึบ ว้าวสุดยอดไปเลยวู้ฮู้ ทำไมน้ำหมานยังครับสุดยอดไปเลยครับ กระดองก็มามังกร ตี ใส่โลใส่โร
นั่นไหนนะบอกหินครับรอกันได้ชัด
หลอกเก่งอ่ะคนเนี้ย รู้เรื่องเลย กีก็น้าแม็กกี้นะครับรอกระดองไซโลไปแล้ว นี่ฮะกำลังถ่ายรูปอยู่เลยโอ้โห สุดยอดไปเลยครับดูฮะ โอ้โหดูฮะ ใสสวยเลยนะ ครับ โอ้ย โอ้ยโคตรขิงอ่ะ พี่น้องครับ สุดยอดไปเลยครับโอ้โหดูไซส์ฮะ ว้าว สำหรับวันนี้พอได้สนุกครับตกปลาตกหมึกนะตัวเรือไต๋สมตุ่ยนะครับรวมแล้ว65ตัวประมาณ10กิโลบวกๆนะครับเราพบกันใหม่ได้ใน EGING Easy นะครับเดี๋ยวพี่พาไปตกหมึกเราจะไปไหนกันต่อโปรดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะบุยบุย